หยุดตัดไมค์ดิฉันสักทีเถอะค่ะชักจะเยอะไปแล้วนะคะท่านอือฮือที่หนูพูดแล้วไม่มีเสียงไม่ใช่เพราะตัดไมค์หรอก แต่เป็นเพราะหลอดลมของหนูขาดตั้งหากล่ะไม่ใช่สิทั้งตัวเลยแหละ เออกูโดนอีกแล้ว บุญหลายเลิกงานแล้วไปสังสรรค์กันไหม โทษทีว่าเพื่อนเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปดูฉลามอ๋อ Discovery ปลาฉลามใช่ไหมครับอ๋อเปล่า หมายถึงฉลามอันนี้ฮ่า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 โอ้ยน่ารักชะมัดเลยไอ้ห่าคนละฉลามกันแล้ว คนไม่มีสติกำลังตรงมาที่เรา ท่าทางน่ากลัวจังเลยในมือมันมีกรรไกรด้วย เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ยมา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 แล้ว เอานี่ค้อน ฮะ ค้อนชนะกรรไกร เย้ชนะแล้วเว้ย ฮึฮึกูนี่เศร้าเหลือเกิน เฮ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะ ไหนลองใส่แว่นดีกว่า ใส่แว่นแล้วคือ เฮียอะไรวะเนี่ย น่าสงสารจังลินดูเรากินหมูปิ้งมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว อันนี้น้องพี่ให้กินเยอะๆเลยอร่อยไหม อร่อยมากเลยฮะตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยกินหมูปิ้งเลย ว่าแต่น้องชื่ออะไรอ่ะเออผมชื่อโมฮัมหมัดฮะ <laughs> มันไม่เคยกินหมูจริงๆด้วยเฮ้ย ใกล้จะปีหน้าแล้วเรามา list รายการที่ยังไม่เสร็จปีนี้เพื่อให้เสร็จภายในปีหน้ากันดีกว่า มีเงินเก็บเข้าฟิตเนสซื้อบิ๊กไบค์หาแฟนไล่ประยุทธ์ แม่งโคตรเยอะว่ะโอเคเดี๋ยวเสร็จปีหน้าก็ได้ ส่งไมค์มาให้ผมนะ อยากได้ก็เข้ามาลองย่างไปจับผมให้ได้สิ งั้นก็ได้เลยมึงเจอกูแน่ฮ่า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 